ครับสวัสดีทุกท่านนะผมสวัสดีครับสวัสดี อีกรอบนะครับสำหรับ รายการอะไรสักอย่างนะฮะเกี่ยวกับการให้ความรู้เกี่ยวกับพวกเหรียญของเก่าอะไรพวกนี้นะครับก็ คลิปนี้นะครับเป็นเป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งแล้วกันที่จะมาพูดถึงเรื่องเหรียญยี่สิบห้าตังค์ปีสองห้าสามสามนะครับซึ่งคลิปนี้เนี่ยเราเคยทำคลิปไปก่อนหน้านั้นแต่ว่าหลายท่านน่าจะไม่ได้ดูคลิปป่ะ นะฮะก็ปกติเวลาเอาเหรียญมาดูแต่พศอะไรเงี้ยอ่า เหรียญนี้นะครับบอกก่อนตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะอ่าถ้าถ้าดูไม่ถึงตรงนี้ก็ไม่รู้จะพูดไงเหมือนกัน <laughs> ก็เหรียญยี่สิบห้าตังค์ปีสองห้าสามสามเนี่ยเราไม่ให้ดูเฉพาะพศนะครับ แต่ เราให้ดูรายละเอียดอย่างอื่นด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นมวลหรืออะไรเงี้ยฮะก็คือก่อนอื่น มาทำความรู้จักกับตัวเหรียญนี้ก่อน ยี่สิบห้าตังค์ปีสองห้าสามสามเนี่ย เป็นเหรียญยี่สิบห้าตังค์เขาเรียกว่าอลูมิเนียมบรอนซ์หรือถ้าเรียกบ้านๆเนี่ยก็คือทองเหลืองนะครับก็คือมีส่วนผสมของทองแดง และสังกะสีเป็นส่วนประกอบหลักนะครับซึ่ง ทองแดงเนี่ยก็มีมากถึง เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะแล้วก็มี สังกะสีเนี่ยแค่ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของเปอร์เซ็นต์ของมวลทั้งหมดของตัวเหรียญนะครับขนาดอยู่ที่สิบหกมิลหนักประมาณ หนึ่งจุดเก้า กรัมอันนี้คือทองเหลืองปกติจำนวนการผลิตประมาณ แปดสิบเอ็ดล้านสามแสนแปดหมื่นกับอีก สี่พัน เหรียญแล้วก็ ราคาประเมินในหนังสือสภาพไม่ผ่านการใช้งานเนี่ย อ้างอิงจากหนังสือของคุณหมอชัยยศนะครับพงษ์จารุสถิตนะครับเป็นหนังสือคู่มือสะสมฉบับสมบูรณ์ปีหกหนึ่งนะครับ ราคาอยู่ที่สิบห้าบาทแต่ราคาซื้อขายจริงๆปกติมันไม่ค่อยถึงนะส่วนใหญ่เขาเล่นเป็นแผง แผงปีสามสามไม่มีดิ <laughs> แต่ แต่เหรียญยี่สิบห้าตังค์ไม่ผ่านใช้ปกติมันก็มีราคาอยู่แล้วครับพวกพวกเหรียญแบบเป็นถุงเป็นอะไรเงี้ยที่เขาทำขายกันนะ เป็นแพ็กเกจแต่ เหรียญที่เราเคยได้ลงไว้เนี่ย มันคือเหรียญนี้ครับ ปกติเหรียญ ยี่สิบห้าตังค์ปีสองห้าสามสามมันเป็นทองเหลืองทุกคนรู้อยู่แล้วมันทองเหลืองอะ แต่เหรียญนี้เนี่ยมันเป็นเหรียญทองคำ ขนาดเหรียญเท่าเดิมครับคือสิบหกมิล เท่าเดิมเป๊ะ แต่เหรียญนี้เนี่ยมีส่วนผสมของทองคำนะครับ อยู่ประมาณ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีแร่เงินผสมอยู่ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นเป็นส่วนผสมหลักๆของพวกทองคำไปแล้วนะเหมือนเหรียญทองเหรียญอะไรทั่วไปนะครับแล้วน้ำหนักตัวเหรียญนะครับเนื่องจากทองคำเนี่ยมันมีมวลความหนาแน่นที่มากกว่าพวกอลูมิเนียม พวก ทองแดงนะครับ พวกสังกะสีอะไรอยู่แล้วดังนั้นคือ ต่อให้เหรียญมันเท่ากันนะครับ ตัวทองคำอ่ะมันจะหนักกว่าซึ่งเหรียญ ในภาพเนี่ยมันหนักอยู่ประมาณ ห้าจุดหนึ่งแปด กรัมอันนี้เป็นเหรียญที่เกรดโดย อ่าสยามคอยนะครับ ซึ่งเขาก็จะบอกรายละเอียดตัวเหรียญนะครับ เอ ยู ข้างบนเนี่ยในภาพเนี่ย เอ ยู คือทองคำนะ อ่าเป็นเป็นชื่อย่อของธาตุบนตารางธาตุเนาะ อ่าอันนี้จะมีทองอยู่ เก้าสิบเอ็ดจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี เอ จี เอ จี คือเงินครับ อ่ามีอยู่ประมาณ เจ็ดจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ นะครับของมวลโลหะทั้งหมด หนักอยู่ประมาณ ห้าจุดหนึ่งแปด กรัมนะครับ เป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานด้วยเพราะติด เอ็ม เอส หกสิบหก อ่า ซึ่ง พอมาถึงตรงนี้คุณก็จะเห็นความแตกต่างของเหรียญยี่สิบห้าตังค์ปกติกับทองคำนะครับ ก็คือเอาง่ายๆนะครับ ถ้าถ้าแบบคนไม่รู้อะไรเลยนะ ง่ายๆ วิธีการเช็คเหรียญนี้เอาเหรียญไปชั่งดิ <laughs> ก็ก็คือว่าถ้ามันปกติไม่ถึงสองกรัมปกตินะครับ อันนั้นคือทองเหลืองนั่นแหละ ไม่ไม่ต้องเอาไม่ต้องถ่ายภาพมานั่งบอกว่านี่มันดูทองกว่าปกติ มันมันบอกอะไรไม่ได้หรอก คุณแค่แค่เอาไปชั่งก็ได้แล้ว มันเป็นอะไรที่เช็คง่ายมาก ง่ายมาก <laughs> อันนี้คือเช็คน้ำหนักก็ได้เบื้องต้นอะน้ำหนักก็ง่ายสุดแล้ว เพราะยังไงก็ต้องดูมวล ไม่ต้องถ่ายพยายามครับ ไม่ต้องพยายามถ่ายกับแสงถ่ายอะไรมาก็ตามให้มันดูอะเฮ้ยนี่มันทองถ่ายกับตาชั่งเลย ไม่ ไม่ต้องอะไรให้ยุ่งยาก เหรียญนี้คือเป็นอะไรที่เช็คง่ายมาก ไม่งั้นก็เดินเข้าร้านทองไปอ่ะอยากรู้มากก็ร้านทองเขาอาจจะมีค่าเช็คบ้าง หลักสิบหลักร้อยแล้วแต่เขาอะนะว่าเขาจะเรียกเท่าไหร่ <laughs> ก็อันนั้นคือคุณก็ไปเช็คเอาเองนะครับถ้าอยากรู้ว่ามันเป็นทองคำไหมแต่วิธีการเช็คง่ายที่สุดเลย ตาชั่งดิจิตอล เอาเหรียญไปชั่ง ถ้าสมมุติว่ามันหนัก อ่า ห้าจุดแปด อะไรเงี้ย หรือว่าหนัก สามสี่ กรัมเงี้ย เอ้ย เอ็น สามสี่ กรัมก็แปลกนะ มันอาจจะไม่ถึงทองคำอ่ะ แต่คิดว่าแค่มวล สามสี่ กรัมนี่ก็แปลกแล้วนะ มัน มันต้องเป็นโลหะอะไรสักอย่างหนึ่งที่ ที่อาจจะไม่ใช่อลูมิเนียมบรอนซ์หรือว่าทองเหลืองนะ เพราะว่าปกติมันหนักแค่ไม่ ไม่ถึงสองกรัมอะนะ ตัวเหรียญปกติ ถ้าแค่ สองจุดหนึ่ง กรัมอะไรเงี้ย สองกรัม อ่ะ เพราะว่าในหนังสือมันบอก หนึ่งจุดเก้า กรัมเนาะ ถ้าแบบโผล่ไปสองกรัมมันหนักกว่าปกติ อ่า หนักกว่ากันแค่มิลเดียวอย่างเงี้ย เขา เขาไม่เรียกหนักกว่าครับ มัน มัน มันแทบแต่ไม่ต่างอะไรกัน เพราะว่าเหรียญมันทำมาเป็นล้านล้านเหรียญอ่ะ อ่ะ คุณนึกง่ายๆว่ามันอาจจะมีมวลแบบบางเหรียญอาจจะหนักแค่ หนึ่งจุดเจ็ด กรัม บางเหรียญ หนึ่งจุดแปด บางเหรียญ หนึ่งจุดเก้า เป๊ะ บางเหรียญ สอง กรัมอะไรเงี้ย ก็มันจะบวกลบอยู่ประมาณเนี้ยครับ ถ้ามัน ถ้ามันแปลกเลยมันต้องหนักต่างกันเป็นกรัมนะ กรัมแบบหนักโผล่มา สามจุดห้า กรัม สามจุดเจ็ดห้า กรัม สี่ กรัมอะไรเงี้ย อย่าง อย่างเหรียญในภาพที่เป็นทองคำนี่มันหนัก ห้า กรัมเลยนะ ถ้าทองนี่ก็สลึงกว่า ประมาณ เกือบเกือบสองสลึงเลยนะ อีกประมาณแค่สองกรัมกว่าเท่านั้นเองครับ อันนี้นะ สลึงกว่าเลยอ่ะ อ่า ดังนั้นคือเหรียญนี่ก็แปลกอยู่แล้ว ดูมวลดูอะไรเงี้ย ก็ ใครมีพวกเหรียญแปลกๆอะไรเงี้ยก็ลองทักมาก็ได้ แต่ว่าถ้าให้ดีก็ไม่ต้องถ่ายภาพ มัน มันบอกอะไรไม่ได้เนาะ ถ้าถ้ามีตาชั่งอะไรเงี้ยมันมันเช็คเองได้อะถ้าถ่ายภาพมาบางทีก็ ไม่รู้จะคุยอะไรด้วยอะบางทีบอกว่าไม่ใช่ทองเหรียญนี้มันดูทองกว่าปกตินะครับมันจะไม่ใช่ทองนี่ ปวดหัวต้องมานั่งเถียงก็ ผมก็ให้ถ่ายไล่ไปถ่ายตาชั่งหมดอะขี้เกียจคุยบางทีแบบบอกว่าอันนี้มันเป็นทองเหลืองนะครับแต่อันนี้มันทองกว่าปกตินะครับเนี่ยเขาก็ชอบเถียงกันมาดังนั้นไล่ไปถ่ายชั่งให้หมดอะ <laughs> ขี้เกียจตอบบางที ดังนั้นคือถ้าคุณจะขายเหรียญพวกนี้นะหาตาชั่งดิจิตอลไปสักอันนึง มันได้ใช้ประโยชน์อะ ใช้ ไม่ใช้อันนี้ก็ใช้อย่างอื่น <laughs> อันนี้ประโยชน์ <laughs> โอเคนะฮะก็คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับผู้ท่านไม่มากก็น้อยนะครับไว้เจอกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ใครมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมก็ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับแล้วเรารับปรึกษาฟรีประเมินราคาฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับก็ใครเรียกทำใบรับรองหรืออะไรก็ให้รู้ไว้เลยว่านั่นคือมิจฉาชีพนะครับไม่ใช่ร้านเราหรือว่าร้านรับซื้อในประเทศก็ไม่มีใครเรียกเก็บใบรับรองใบรับประกันอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับมีของตรงกับที่รับก็ซื้อขายกันเลยนะครับผม โอเคครับไว้เจอกันใหม่ในโอกาสต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ